กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยมกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูน้อยนะคะวันนี้คุณครูน้อยจะพาเด็กๆทำงานประดิษฐ์นะคะกระต่ายจากช้อนพลาสติกนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำงานประดิษฐ์นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูกันเลยค่ะอุปกรณ์ชิ้นแรกที่คุณครูน้อยจะมีนะคะก็คือกาวนะคะสีไม้ ปากกาเมจิกนะคะช้อนนะคะ คัตเติ้ลบัดนะคะแล้วก็จะมี รูปนี่นะคะเป็นรูปโบนะคะและต่อมาหูกระต่ายน้อยของเรานะคะนี่หูกระต่ายน้อยของเรานะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูขั้นตอนการทำงานประดิษฐ์กระต่ายจากช้อนกันเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันนะคะสีที่เด็กๆจะใช้เด็กๆเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะว่าเด็กๆชอบสีอะไรแต่วันนี้คุณครูน้อยขอเลือกเป็นสีฟ้านะคะระบายที่โบของเราเลยนะคะ ระบายจนเต็มเลย เด็กๆค่อยๆระบายนะคะเพราะว่าเขาชิ้นเล็กมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมันจะขาดเอานะคะค่อยๆระบายไปทีละส่วนนะคะ เห็นไหมอ่าระบายไปทีละนิดทีละนิดถ้าเด็กๆทำแรงนะคะเขาจะขาดเลยนะคะ อ่าค่อยๆระบายไป ค่ะเด็กๆนะคะเมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาช้อนมานะคะแล้วก็หยิบคัตเติ้ลบัดของเรามานะคะและเอามือนะคะไปจุ่มที่กาวของเรามาทาที่คัตเติ้ลบัดตรงกลางๆนะคะเด็กๆหรือว่าเด็กๆจะเอามาทาใส่ที่ตรงอ่ะช้อนได้นะคะแล้วก็ เอาเนาะเอาตัวนี้นะคะคัตเติ้ลบัดของเรานะคะไปแปะลงนะคะ เด็กๆต้องรอให้เขาแห้งก่อนนะคะเขาถึงจะอยู่ได้นะคะ อ่าแล้วก็แตะไปนะคะ อ่ะ ค่ะหลังจากที่เราเอาคัตเติ้ลบัดติดที่ช้อนแล้วนะคะเด็กๆเราก็เอามือมาจุ่มกาวอีกนะคะเอากาวของเราติดที่น้องโบของเรานะคะเด็กๆนี่นะคะติดด้านข้างๆและเราก็เอาไปติดใส่ ตัวคัตเติ้ลบัดของเราเลยนะคะค่อยๆติดนะคะเด็กๆเอาค่อยๆมือ ถ้าเราทำแรงเดี๋ยวเขาจะพังนะคะ เห็นไหมค่อยๆติดอ่าต่อมานะคะ เห็นเจ้าหูกระต่ายน้อยไหมคะคุณครูน้อยก็จะใช้กาวของเรานะคะทาไปที่ หูกระต่ายของเรานะคะแล้วก็ยกช้อนขึ้นมานะคะเด็กๆแล้วเราก็ติดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราทากาวอีกรอบนึงนะคะทากาว ทาใส่ตรงปลายๆนะคะแล้วเราก็เอามาติดใส่เลยนะคะตรงช้อนของเรานะคะ อ่า เอ๊เด็กๆยังดูโล่งๆอยู่เลยนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเราใช้ปากกาเมจิกตรงนี้นะคะมาตกแต่งที่ใบหน้าของน้องกระต่ายนะคะเดี๋ยวคุณน้อยจะพาเด็กๆวาดรูปหน้ากระต่ายกันนะคะเดี๋ยวเขาจะวาดกันยังไงนะ อันนี้เด็กๆจินตนาการได้เลยนะคะว่าเด็กๆอยากวาดเป็นยังไงนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณน้อยจะวาดแล้วนะอันนี้เป็นปากของเขานะคะ อืมอ่าแล้วก็มีตา นะคะ มีตาโอเค อ่าโอเคนะคะ กระต่ายของเรามีฟัน ออกมาแบบนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วยังเสร็จหรือยัง โอเคค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราจะมา เป็นยังไงคะเด็กๆน่ารักไหมคะและเด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะทำตามที่คุณครูน้อยพาทำนะคะแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้เพื่อนๆดูทางกลุ่มไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูน้อยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย